ตามภาพอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันในฐานะในอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราก็เหมือนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องบอกสถานะเลยกันว่าแบบเอ้ยเราต้องเป็นอะไรแต่ทุกคนก็รู้ว่าเหมือนเราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบให้กำลังใจเราทั้งคู่ในการทำงาน พี่เขาเองก็มีแมตช์แข่งค่อนข้างเยอะมากไหนจะรับใช้ทีมชาติไหนจะสโมสรอีก เราเองอย่างที่เห็นค่ะ ก็ละครเราก็พยายามแบบทำหน้าที่ของตัวเองแล้วเหมือนแบบให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยนาวเองเป็นคนชอบฟุตบอลหรือว่าชอบกีฬาอื่นๆนาวก็แบบถ้ามีโอกาสนะเราก็ไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปดูฟุตบอลก็ดูไว้ เพราะว่าบางทีเหมือนแบบไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีว่างว่างก็เจอนะ เหมือนแบบถ้าเขาว่างหรือว่าเราว่างตรงกันอะไรเงี้ยก็มีเจอกันบ้างค่ะเดี๋ยวมีแมตช์ของ AFC Champions League ก่อน รอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็มาแข่งไทยลีก ก็เหลือคนคู่อื่นน่าจะปิดเลกหมดแล้ว เพราะว่าเขาเก็บตัวเข้าทีมชาติกันหมดแล้วค่ะ หนูว่าด้วยตัวเราเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้ว ว่าเหมือนแบบต้องทำตัวยังไง คือเราต่างคนต่างทำหน้าที่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้อยู่แก่ใจอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วค่ะ ขอเก็บตังค์ไปก่อนสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองก่อน เราก็ต้องมีของเราอะไรอย่างเงี้ย